ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน 1-30 นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Pixel Slayer ฮะ โดยคอนเซปต์ของเจ้า map นี้นะครับ เราจะต้องลง dungeon เพื่อหาไอเทมที่ drop จาก monster มา craft เป็นอุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์ในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของชุดเกราะหรือว่าดาบเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูครับ และเจ้า map นี้ฮะเป็น map น้องใหม่อาจจะไฟแรงในอนาคตก็ได้นะ และตอนนี้ผมเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เข้ามาถึงเนี่ยเจอไอเทมของฟรีก่อนเลยครับ อันแรกรับมาเลย และแน่นอนครับว่าเจ้า map นี้ชื่อว่า Pixel Slayer นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างใน map นี้จะกลายเป็น Pixel หมดเลย ยกเว้นตัวเรานะครับที่ไม่ได้เป็น Pixel และก็แน่นอนครับว่าดาบเริ่มต้นผมนั้น คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างมาก ดาบไม้ฮะ <laughs> โอเค แนวนี้ต้องเป็นดาบไม้อยู่แล้วแหละ Huge Band Hammer ราคา 5,000 Robux 35,000 damage ว้าว น่าสนใจมากแต่ว่าผมจะไม่ซื้อแน่ๆ ใช่ไหม ผมจะไม่ซื้อบอกตัวเองไว้ก่อน ซึ่งวิธีการเล่นของเจ้า map นี้นะครับ จะเป็นการตะลุย dungeon อย่างที่บอกไปต้นคลิปเลย และ dungeon แรกฮะ มีทั้งหมด 50 ด่านเนาะโอ้โห โอเค มาดูครับว่าดาบไม้เริ่มต้นจะสามารถไปได้กี่ด่านนะครับ และต้องบอกก่อนเลยว่า UI เนี่ยทำออกมาได้unique มากและโอ้ รอบนี้มีเพื่อนมาช่วยฮะ โอเค มาครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่า easy นะ มีเพื่อนแบก โอ้แล้วดูเหมือนว่าเพื่อนจะ damage เยอะมากฮะ แต่ว่า damage ดาบไม้ผมนั้นอยู่แค่1 damage เท่านั้น และมาเลยเจ้า bandit แต่เดี๋ยวก่อนนะ bandit หน้าตาแปลกๆ ไม่ค่อยจะเหมือน bandit สักเท่าไหร่เลย ถ้าเกิดเราสามารถที่จะจัดการกับเหล่า bandit หรือว่า monster ได้ครับ เราจะได้เงินฮะ สังเกตที่ด้านขวามือครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ 27 บาทฮะ แล้วก็เพชรเนี่ยมีอยู่ที่0ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเพชรน่าจะได้จากการ drop จากบอสถูกไหมด่านสุดท้ายน่าจะมีบอสนะครับ หรือว่าเจ้า map นี้ต้อง rebirth ถึงจะได้เพชร เดี๋ยวมาดูกันครับ เพราะว่าเจ้า map นี้ก็มีการ rebirth เหมือนกัน และเดี๋ยวก่อนนะ monster เลือด 50 ครับ ยังไหวอยู่เพราะว่ามีเพื่อนแบก และนอกจากจะมีเงินฮะ ก็มีเรเวลด้วยครับ สังเกตที่ด้านล่างตอนนี้ผมเรเวล 9 และมีเลือดอยู่ที่ 100 ซึ่งเราสามารถที่จะเอา point จากการ level up เนี่ยมาอัปเกรดตรงนี้ได้ด้วยเหรออู้อันนี้น่าสนใจมากแต่เดี๋ยวค่อยกลับมาอัปเกรดแล้วกันนะ มาครับ ขอช่วยเพื่อนตีก่อน มีทั้งหมด 50 wave หรือว่า 50 ด่านนั่นเอง น่าจะไหวอยู่นะ โอ้โอเดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าผมจะไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้เลือดผมเหลือแค่ 7 เท่านั้น และตอนนี้เลือดผมเหลือแค่ 3 ครับ และไม่รอดท่านผู้ชม เราสามารถที่จะ rebirth ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งเล่นไปรอบเดียวสามารถที่จะ rebirth ได้เลยครับ ซึ่งการ rebirth เนี่ยจะทำการ reset level แต่ว่าการ rebirth ฮะ เราจะได้การคูณเลเวลขึ้นมาครับ 0.72% ซึ่งเอาจริงๆนะน้อยมากเลย แต่ก็ต้อง rebirth ครับ และเมื่อเรา rebirth ฮะเราจะได้ในเรื่องของ point มาที่อัปเกรด เราสามารถที่จะมาอัปเกรดที่ Pixel Slayer ตรงนี้ได้ราคา 10 อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็น 10 วิญญาณนะครับ โอเค Unlock มาฮะ Basic Sword Unlock มา อันนี้สามารถที่จะโจมตีแบบอัตโนมัติได้ 30 โอเค ผมปลดล็อกอันนี้มาแล้วกันนะ และถ้าเกิดสังเกตที่ด้านซ้ายมือครับ จะมีในเรื่องของ Starter Pack Starter Pack อีกแล้วเหรอ ผมจะข้ามไปก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้เป็นร้านค้าก็เหมือนกันครับ ส่วนตรงนี้เป็นกระเป๋าฮะ กระเป๋าเราเนี่ยจะมีในเรื่องของอาวุธ ซึ่งเจ้าดาบไม้อันนี้นะครับ damage 1แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นของแต่งตัวฮะ แล้วก็ฮีโร่ แล้วก็ item item เนี่ยน่าจะเอาไว้ craft หรือว่าเอาไว้ใช้งานได้ โอ้ ใช้เราได้แหวนมาครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังใส่แหวนไม่ได้นะ ดูเหมือนว่าจะต้องปลดล็อกอะไรสักอย่างก่อน ส่วนตรงนี้มีภารกิจฮะ ถ้าเกิดเราทำภารกิจเนี่ย เราจะได้ในเรื่องของน่าจะกล่องของขวัญนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ability หรือว่า skill นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีนะ และดูเหมือนว่าเราสามารถที่จะเอาเงินที่ได้ครับ มาเปิดกล่อง โอเค เงินเอาไว้เปิดกล่องนี่เอง ราคาเริ่มต้นที่ 50 แล้วก็แพงสุดของที่นี่คือ 1,000 เราจะลองที่ 50 แล้วกันนะ เปิดมา 2 กล่องแล้วกัน คลิกเพื่อเปิด และได้ขวานเหรอ ขวานแบบ 80%ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยได้ 20%จะดีมากๆครับ และไม่ได้ฮะ ได้ขวาน common มาแทน damage อยู่ที่ 8 ฮะ กด Equip Best มาแล้วกัน และดูเหมือนว่าเราสามารถที่จะมาสุ่ม skill ได้ที่ตรงนี้ครับ ราคาโอ้ ครั้งละ 10,000 เลยเหรอ อู้ดูเหมือนว่าเจ้า map นี้จะเล่นไม่ง่ายแฮะสำหรับสายฟรี ผมอยากจะรู้จังเลยว่ามีกี่ดินแดนฮะ เพราะฉะนั้นต้องซื้อ game pass teleport มาก่อนฮะ 100 Robux ครับ อยากจะรู้จังเลยว่ามีกี่ดินแดน อันนี้โซนที่1ถึง50 100โอ้150 200 โอ้ เยอะมาก มีสูงสุดถึง 300 เลยเหรอ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดอยากจะปลดล็อกดินแดนแบบง่ายๆครับ ก็ต้องมาเริ่มที่ Starter Pack ก่อนเลยท่านผู้ชมฮะ 199 Robux ครับ เข้าสู่ช่วงซื้อให้ดูเลยว่า Starter Pack นั้นคุ้มค่าหรือเปล่านะ แต่ที่คุ้มเนี่ย ได้อาวุธ 1,200 damage ฮะ กด Equip Best มาเลย แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยผมยังใส่ไม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นในเรื่องของชุดเกราะ โอ้ เพิ่ม damage 1,000เหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือฮีโร่ ซึ่งเราจะมีฮีโร่มาคอยช่วยโจมตีถูกไหม มาลองดูครับว่าถ้าเกิดโซนที่1ถึง50 เนี่ย ผมโซโล่คนเดียวนั้นจะไหวหรือเปล่า และตอนนี้ผมมี auto แล้วถูกไหม ซึ่งจะสามารถโจมตีแบบอัตโนมัติได้เลย อันนี้ถือว่าดีมาก และโอ้ ผมมีฮีโร่ออกมาช่วยแล้วฮะ ซึ่ง damage ขึ้น 1,000 ถูกไหม และเลเวลขึ้นอย่างไว ตอนนี้ผมเลเวล 5 แบบไวมาก ๆ ครับ ว่าแล้วเนี่ย ไม่ให้เสียเวลาฮะ เรามาที่ game pass ดีกว่านะ เงินคูณ 2 179 Robux ครับ อันนี้ซื้อให้ดูเลย ผมรู้สึกว่าไม่แพงนะ อันนี้เนี่ยซื้อตามได้นะครับ แล้วก็เลเวลคูณ 2 ครับ 379 Robux สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกส่งไวทันใจภายใน 1-30 นาทีเนี่ย ก็แนะนำร้าน JB Top Up เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะ 379 คูณ 2 วิญญาณ 379 เหมือนกันฮะ และอันนี้น่าสนใจครับ ถือดาบคู่นั่นหมายความว่า damage จะคูณ 2 ด้วยถูกไหม 199 Robux ฮะซื้อมาเลยซื้อมาเลย อันนี้ดูเหมือนว่าจะคุ้มนะ ซื้อมาเรียบร้อยจากนั้นก็อย่าลืมที่จะมากดใช้งานครับ อันนี้ใช้มือที่2ตอนนี้ผมสามารถที่จะถือดาบแบบ 2 มือได้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เลือดผมน้อยจังเลย โอ้ดูเหมือนว่าเลือดจะไม่รีครับทำยังไงอะทีเนี้ย ถ้าเกิดเลือดไม่รีแบบนี้อาจจะไปไม่ถึง wave ที่ 50 นะครับ แย่แล้วท่านผู้ชม อาจจะไม่รอดฮะอาจจะไม่รอด damage เยอะก็จริง แต่ว่าเลือดผมนั้นน้อยมาก ของที่ drop มาเนี่ยผมสามารถที่จะเอามา craft เป็นชุดเกราะได้หรือเปล่า และไม่รอดท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวก่อนนะผมได้ของอะไรมาบ้างเนี่ยได้มาเยอะมากเลย นี่คือของที่ผมได้มาครับ ดูเหมือนว่าจะต้องเอามา craft นะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอามา craft ต้อง craft ที่ตรงไหนเอ่ย ถ้าเกิดจะ craft เนี่ยต้องไปโซนที่ 2 หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ 12,000 นะครับ ผมจะลองสุ่มในเรื่องของ skill มาครับ อันแรกและอันเดียวฮะ โอ้ นี่คือ skill อะไรอะ 30%ขอดูหน่อย โอ้ และดูเหมือนว่าผมจะได้ในเรื่องของ skill Void Ball มาฮะ อันนี้คือ skill ที่ได้จาก Starter Pack นะครับ กดใช้งานมาที่ skill Z แล้วก็นี้เป็น skill X มี 2 skill ฮะ และตรงนี้มี Ability ที่น่าสนใจครับ ซึ่งราคาถูกมากเลย สุ่ม 5 อันเนี่ย ราคาแค่ 120 Robux เองเหรอ ขอลองสุ่ม skill และโอ้ ดูเหมือนว่าจะเกลือพอสมควรเลยฮะ เดี๋ยวมาดูซิว่าได้อะไรมาบ้าง อันนี้ damage คูณ 8 โอ้ โอเค ดูเหมือนว่าจะเป็น skill แนวคูณ damage นะครับ ผมจะใช้อันนี้มาแล้วกันนะ แต่ว่าแต่ละ skill เนี่ยจะมีการ cooldown ที่ไม่เท่ากันนะครับ skill นี้เนี่ย cooldown 19 วิเลยนะ ก็นานอยู่ แต่อันนี้ cooldown 6 วิคูณ 8 damage เหรอ โอเค อันนี้ต้องใช้ฮะ เพราะว่า cooldown ไวมาก และถ้าเกิดผม rebirth ตอนนี้ครับ ผมจะได้ในเรื่องของวิญญาณมาที่ 2,700 โอเค ผม rebirth มาเลยแล้วกันนะ ผมจะอัปเกรดมาที่ Fast Auto แล้วกันนะ อันนี้สามารถที่จะโจมตี monster ได้แบบไวขึ้นตอน AFK ถูกไหมโอเค unlock มาครับ แล้วก็อันนี้แข็งแกร่งขึ้นถูกไหมผมอยากจะเพิ่มเลือดอ่ะ อันนี้หรือเปล่า 1,000 เพิ่มเลือด 100 โอเค ดูเหมือนว่าจะเป็นอันนี้ครับ แล้วก็นี้ 2,500 เพิ่มเลือด 200 แต่ว่าวิญญาณไม่พอฮะ และดูเหมือนว่าเจ้า map นี้จะมี VIP ด้วยครับ และโอ้ VIP สิทธิพิเศษค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากครับ เพิ่มช่องกระเป๋า 15 ใช้ฮีโร่ได้เพิ่ม 1 ตัว และเพิ่มวิญญาณซึ่งเรียกว่าสปิริตนั่นแหละ 10%แล้วก็เพิ่มในเรื่องของเลเวลอีก 10% 349 Robux อันนี้ผมรู้สึกว่าคุ้มมากๆ เพราะฉะนั้นก็อ้าวเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ 349 แต่ถ้าเกิดกดซื้อ 299 โอ้โห คุ้มยิ่งกว่าคุ้มฮะ เรียบร้อยได้เงินมาด้วยฮะ และนี่คือดาบจากการซื้อ game pass VIP ครับ damage 2,000 <laughs> damage เยอะกว่าเจ้าแพ็ค starter อีกนะ มาครับ ลองกด auto ดู ดูซิว่าจะสามารถผ่านได้แบบ easy หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เลือดผมเพิ่มขึ้นมาเป็น 200 แหมแต่ว่ามันก็ยังไม่เยอะอยู่ดีนะ แต่ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยผมแนะนำว่าเราตีเองจะดีกว่าและเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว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 ผมมีการอัปเกรด status ด้านซ้ายล่างตั้งแต่เมื่อไหร่ สามารถที่จะอัปเกรดเลือดได้โอเคฮะอัปเกรดก่อนเลยครับ ดูเหมือนว่าจะเป็น point จากการที่เรา level up ครับ ผมจะเน้นไปที่เลือดแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ damage ผมเยอะมากมาครับ ถ้าเกิดอยากจะผ่านเนี่ยต้องเล่นเองนะ ถ้าเกิด auto ดูเหมือนว่าจะผ่านยาก แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมลืมกดใช้ skill ไปเลยฮะ ลอง skill ตัว Z ฮะว้าวและ skill ตัว X skill ตัว X คืออะไรเอ่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นการฟันเร็วขึ้นฮะ แต่ว่า skill ตัว Z เนี่ยบอกเลยว่าเท่มาก และก็ cooldown เนี่ยอย่างที่เห็นเลยฮะ นานพอสมควรนะ ตอนนี้ผมมาเกินครึ่งทางแล้วครับ wave ที่ 27 ยังได้อยู่นะ monster เลือดเยอะสุดเนี่ยก็ประมาณ 250 นะครับ แต่ว่า damage ผมเนี่ยดูเหมือนว่าจะอยู่ที่ 280 โอเค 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 มีให้ลุ้นฮะ แต่ว่าเลือดผมตอนนี้อยู่ที่ 148ไอ้ยา จะผ่านไหมเนี่ย และตอนนี้ผมมาที่ wave 48 ฮะ บอกเลยว่าสามารถที่จะ one shot ได้เหมือนเดิมครับ แต่สิ่งที่ผมต้องทำนั้นก็คือเดินจุกส์ <laughs> ผมต้องเดินหนี monster รัวๆฮะ และปล่อยให้นักรบเนี่ยโจมตีเองนะครับ โอเค wave ที่ 49 ครับ step เดิมเลย เดินจูส <laughs> วนเป็นวงกลมฮะ แล้วก็แอบฟันเล็กน้อย ตอนนี้เนี่ย damage ผมก็ยังเยอะอยู่ดีนะ และ wave สุดท้ายครับ wave นี้น่าจะมีบอสหรือเปล่า เลือดเท่าไหร่วิเดี๋ยว easy เกิน และชนะเรียบร้อยครับ dungeon โซนแรกผมผ่านแล้วฮะ แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดใครเล่นแบบสายฟรีเนี่ย แนะนำว่าเล่นแบบ 2 คนจะดีมากเลย และตอนนี้ผมสามารถที่จะไปโลกที่ 2 หรือว่า dungeon ที่ 2 ได้แล้วฮะ มาดูกันครับ dungeon นี้มีอะไรบ้าง dungeon นี้ยังไม่มีที่ craft หรอ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ผมจะ craft ยังไงเอ่ย และเดี๋ยวก่อนฮะ มาโซนใหม่ Exclusive ดาบ Exclusive เทพทรูราคา 249 Robux ซื้อให้ดูแล้วกันนะว่าคุ้มค่าหรือเปล่าฮะ ถ้าเกิดคุ้มค่าเนี่ยก็ซื้อตามได้เลยครับ confirm 100% ขอดูหน่อยฮะว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ เอาเป็นว่าอย่าซื้อตามเป็นอันขาดนะครับ 159 damage <laughs> เดี๋ยวก่อนนะทำไม damage น้อยได้ขนาดนี้เนี่ยโหอันนี้บอกเลยครับว่าไม่คุ้มอย่างแรง และถ้าเกิดเราจะมาเปิดกล่องฮะ ราคา เดี๋ยวก่อนนะ 150,000 เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 20,000 โอเค ลองเปิดเจ้ากล่องนี้มาแล้วกันฮะ ลองเปิดมา 1 กล่องครับ ระดับ epic 15% แต่ถ้าเกิดให้เดาก็นี่เลยครับ damage แค่หลักร้อยเท่านั้น ตอนนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่ยังเป็นเจ้าดาบเทพทรู 2 เล่มนะ ยังไม่หักหลังครับ แต่ถ้าเกิดไปโซนที่ 3 หรือว่า dungeon ที่ 3 เนี่ยก็ไม่แน่นะ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดผมยิ่งเลเวลเยอะเนี่ยผมจะได้ในเรื่องของค่าวิญญาณเยอะนะ โอเค และคูณเลเวล 600% เลยเหรอ rebirth เลย และตอนนี้ผมมี point หรือว่าวิญญาณอยู่ที่ 58,000 เพิ่มเลือดมาก่อนเลยครับ 2,500 ตรงนี้เพิ่มเท่าไหร่อ่ะ เพิ่ม damage 20% เหรอ อู้ 15,000 unlock มาครับ โอ้โห อันถัดไปราคา150,000 skill เนี่ยผมรู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยอัปเกรดก็ได้นะ ผมจะเน้นมาที่ฝั่งนี้เป็นหลักดีไหมโอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่า dungeon ที่2เนี่ยดาบคู่เดิมผมนั้นจะไหวอยู่หรือเปล่านะ และถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะครับ ก็แนะนำว่าฟันเองเนี่ยจะดีกว่านะ แต่ว่าตอนนี้เลือดเริ่มต้นผมอยู่ที่ 400 นะครับโอเค น่าจะไหวอยู่นะ และตอนนี้ผมมาที่ครึ่งทางแล้วครับ wave ที่ 25 monster เนี่ยผมสามารถที่จะ one shot ได้เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ monster เลือดอยู่ที่ประมาณ 2,000 ครับ <laughs> เหนื่อยมากถ้าลงคนเดียว แนะนำว่าเจ้า map นี้ควรจะเล่นกับเพื่อนนะ อันนี้แนะนำอย่างมากเลย ว่าเล่นกับเพื่อนเนี่ยจะดีกว่าเยอะ ตอนนี้ผมมาที่ wave 45 ครับ บอกเลยว่ายากลำบากมากๆ ตอนนี้เลือดผมเหลือแค่ 78 เท่านั้นฮะ โดนโจมตีแค่ครั้ง 2 ครั้งเนี่ย พร้อมที่จะลงไปคุยกับรากมะม่วงได้ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ต้องเน้น skill เป็นหลักครับ แล้วก็เดินวนเป็นวงกลมแบบนี้ <laughs> ลุ้นมากเลยพลาดไม่ได้ฮะ แม้แต่ช็อตเดียวถ้าเกิดพลาดก็คือจบเลย เอา trick นี้ไปใช้กันได้นะครับ trick นี้ใช้ได้ดีมากเลย พยายามฮะ พยายามที่จะเดินหลบหลีกเข้าไว้ครับ พลาดช็อตเดียวคือผมแพ้เลยนะ จังหวะนี้เพราะว่า monster หลังๆเนี่ยโจมตีแรงมากครับ เหมือนเดิมฮะทำเหมือนเดิม เดินวนและ wave สุดท้ายมาถึงแล้วครับ บอสเลือดเท่าไหร่อ่ะ เอ๊ะผมอยากเห็นเจ้าบอสฮะ บอสเลือดเท่าไหร่ แล้วไหนเจ้าบอส อ่ะ skill ไปก่อนเลย เดินวนครับ เดินวน ห้ามพลาด ห้ามพลาด Sun Warrior เลือด 4,000 อยู่เพียบเลยฮะ แต่ฮีโร่ผมช่วยโจมตีอยู่นะ <laughs> อันนี้ถือว่าขี้โกงมาก และเรียบร้อยฮะ ผมสามารถที่จะผ่าน dungeon ที่ 2 กับเลือดแค่ 400 ได้ครับ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดผมอัปเกรดเลือดสัก 200 point นะครับ เลือดจะกลายเป็น 2,800 ฮะ และบอกเลยว่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะ แต่อันนี้ผม challenge ตัวเองนะครับ อยากรู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ แล้วก็ตอนนี้ผมสามารถที่จะปลดล็อก dungeon ที่ 3 ได้แล้วนะครับ โอเค มาเลยครับ dungeon level 101ถึง150 ครับ และตรงนี้มี skill ใหม่ ราคา 1 ล้านต่อการสุ่ม 1 ครั้งฮะ โอ้โห ราคาแอบแพงนะเนี่ย และอีกแล้วครับ Exclusive Weapon หรือว่าอาวุธเทพทรู 249 Robux คือผมไม่อยากจะซื้อนะครับ เพราะว่ามันอาจจะหลักร้อยอ่ะ โอเค ผมลองสุ่มแบบสายฟรีก่อนแล้วกันนะ นี่คือกล่องอาวุธที่แพงที่สุดในโซนนี้ครับ กล่องละ 900,000 ผมสุ่มได้แค่กล่องเดียวเท่านั้น ได้ Epic ท่านผู้ชม Epic อันนี้ 15% เลยนะ damage อยู่ที่ 680 และถ้าเกิดให้ผมเดานะครับ เจ้าอาวุธเทพทรูอันนี้น่าจะสักประมาณ 7-800 อะไรประมาณนั้นไม่น่าเกินนี้ฮะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ซื้อนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจในร้านค้าเทพทรูก็คือ Cyber Bundle ฮะ ได้ในเรื่องของฮีโร่ตัวใหม่ครับ ไอ้ยาท่านผู้ชมฮะ 450 Robux เอาละลองซื้อให้ดูครับว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่านะ ซื้อมาก่อนเลย 450 ครับ แล้วก็ขอดูหน่อย และนี่คือฮีโร่ตัวใหม่ครับ damage 5,000 โอ้โห speed 25 วิ่งไวมากแล้วก็ cooldown 2 วิเท่ากันฮะ <laughs> อันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะ craft item ได้แล้วนะ ดูเหมือนว่าการ craft item เนี่ยจะขึ้นอยู่กับการที่เราอัปเกรดตรง Rebirth นะครับ ว่าแล้วก็ขอ Rebirth มาเลยแล้วกันนะ เพิ่มในเรื่องของเลเวล 1,000% หรอ แต่ว่าได้ในเรื่องของค่าวิญญาณมาแค่ 49,000 เอง เอ๊ะผมควรจะเก็บไว้ก่อนแล้วค่อย Rebirth ทีเดียวดีไหม โอเค ผม Rebirth มาก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็มาอัปเกรดครับ อะไรเพิ่มเลือดได้บ้างอะ <laughs> ตอนนี้คืออยากได้เลือดรัวๆนะ คุณสามารถที่จะ enchant ได้ในโลกที่ 4 โอ้โอเค งั้นอัปเกรดอันนี้มาแล้วกันนะ แล้วก็นี้ 3,000 อ่ะ อันนี้แล้วกันนะ 20,000 โอ้ราคาอัปเกรดค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะฮะ เอาละมาดูกันครับ dungeon ที่ 3 กับดาบคู่เดิมเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเพิ่มฮีโร่มา 1 ตัวนะครับ ฮีโร่ตัวที่เพิ่มมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะ damage เยอะกว่าดาบผมอีกนะ damage 5,000 เลย ดาบผม damage แค่ 2,000 นะครับ แต่ว่าถือดาบคู่แบบนี้ก็สบายครับ โอ้ ผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะผู้ชมฮะ เดินหนีอย่างเดียวครับ เจ้า Cyborg Warrior โจมตีแรงมากครับ แต่ถ้าเกิดผมโดนเจ้า monster โจมตีก็น่าจะแรงเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเดินหนีจะดีกว่า ถ้าเกิดผมออกแล้วเริ่มต้นใหม่เนี่ยผมจะมีเลือดอยู่ที่ 1,800 ผมควรที่จะออกแล้วเริ่มใหม่ไหมหรือว่าฟาร์มในเรื่องของ point ไปเยอะๆสัก wave ที่ 10 ดี โอเคฮะ ผมจะลองฟาร์มในเรื่องของค่า point นะ แต่เดี๋ยวก่อน โอ้โห ถ้าเกิดผมปล่อยให้โดนโจมตีฮะ บอกเลยว่าแทบจะไม่รอด เลือดลดไวมาก เอาล่ะ ขอ wave ที่ 10 แล้วกันนะ และไม่รอดครับ อย่างที่เราเห็นเลย โอเค ผมจะอัปเกรดเลือดมาให้หมดเลยแล้วกันฮะ อีก 34 point อัปเกรดมาครับ ตอนนี้ผมมีเลือดอยู่ที่ 2,272 แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเลือด 2,000 ใน dungeon ที่ 3 เนี่ย ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ดีนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะ one shot ได้แล้วครับ เพราะว่า monster เนี่ยเลือดอยู่ที่ 4,500 ไอ้ยาแล้วมี 7,000 ด้วยฮะ โอ้โห เยอะเกินไปหรือเปล่า ดูเหมือนว่าถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วครับ ที่ผมนั้นจะต้องอัปเกรดในเรื่องของ damage แต่ตอนนี้จะหนียังไงให้รอดก่อน <laughs> หนีหนีหนีกด skill สักหน่อย เอาละอัปเกรด power มาเรียบร้อยครับ ดูซิว่า power เยอะขึ้นหรือเปล่าวิ damage เพิ่มขึ้นครับ ถึงแม้ว่าจะ one shot ไม่ได้แต่ก็ damage เพิ่มขึ้น ดูซิว่าจะไปถึง wave สุดท้ายหรือเปล่า <laughs> ยากเย็นเหลือเกิน ตอนนี้ผมอยู่ที่ wave 40 ครับ ความยากเนี่ยยังอยู่ที่การเดินจุก monster เหมือนเดิมฮะ <laughs> บอกเลยว่าเดินวนเป็นวงกลมมานานมากๆเลยฮะ คือถ้าเกิดคุณยืนตีตรงๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่รอดฮะ เลือดอาจจะต้องเป็นหมื่นหรือไม่ก็เป็นแสนนะครับ เพราะว่าเลือดผม 2,000 เนี่ยผมโดนโจมตีแค่ประมาณ 2 ครั้ง เหลือ 1,300 ครับ โอ้โห แทบจะไม่รอด ตอนนี้เลือด monster อยู่ที่ 9,000 นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาฮะ เพราะว่าฮีโร่ผม 2 คนเนี่ยก็เรียกได้ว่า the แบกและมาที่ wave 49 ครับ กับเลือด 800 ที่เหลืออยู่ <laughs> ผมพลาดไปอีกประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ แต่บอกเลยครับว่าผมพลาดน้อยมากๆนะ ถ้าเกิดพลาดเยอะกว่านี้อาจจะไม่รอดนะครับ เดินวนเหมือนเดิม เดินวนเหมือนเดิม ตอนนี้ monster เหลือ 10 ตัวครับ สบายๆ ปล่อยให้ฮีโร่ทำงานไปฮะ และมาถึง wave สุดท้ายครับ เจ้าบอสอยู่ไหนอ่ะ ผมอยากเห็นบอสมากเลย หรือว่าเจ้า map นี้เขาไม่มีบอส อ่ะ skill ไปก่อนฮะ แล้วก็เดินวน จากนั้นก็กด X โอ้โห เลือดละ500เกือบไม่รอด นี่ขนาดว่าเทพทรูท่านผู้ชมฮะเหลือจะเชื่อ โอเค ผมสามารถที่จะปลดล็อก dungeon ที่ 4 ได้แล้วครับ มา dungeon ที่ 4 จะมีตู้อัปเกรดถูกไหมตู้อัปเกรดอยู่ไหนอะเขาบอกว่าในโซนที่ 4 จะมีตู้อัปเกรด แต่ว่าผมหาไม่เจอนะ และตรงนี้ <laughs> อีกแล้วเหรอ 249 Robux ผมลองสุ่มแบบสายฟรีก่อนละกัน มี4ล้าน5พอดีเลยฮะ โอเค เปิดมาครับ epic ได้ไหมโอ้ได้แค่ระดับ rare ฮะ ระดับ rare 5,100 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะซื้อดาบเทพทรูนะครับแนะนำว่ามาซื้อดินแดนนี้จะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าดาบสายฟรีก็ 5,000 damage แล้ว ถ้าเกิดเทพทรูเนี่ยก็น่าจะประมาณ 8,000 นะครับแต่ประเด็นก็คือดาบที่เทพทรูที่สุดเนี่ยไม่ใช่ดาบสิ มันคือค้อนฮะ 35,000 damage อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า OP ที่สุดหรือเปล่า แต่ว่า 5,000 Robux ขนาดนี้ต้อง OP แน่นอนครับ เพราะฉะนั้น challenge เลยแล้วกันนะ คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ฮะ ผมจะมาซื้อเจ้า Huge Band Hammer อันนี้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะกระทืบไลค์ให้คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเจ้าแบบนี้ครับแนะนำว่าเข้ามาเล่นกับเพื่อนได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ฮะสนุกมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ Good luck have fun เจอกันคลิปหน้าครับ